สวัสดีครับสวัสดีตอนที่สวยครับพี่น้อง สานี่สองร้อยครับ สาพ่อใหญ่ เพิ่นสิขายโอ้เพิ่นสิถม ก็เลยจัดให้เลยครับนี่ สองร้อยหก หกเป็นหกครับนี่ ให้รุ่นไปทางไป ก็มาสูบไว้ตั้งประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ ก็เลยบ่เป็นตะบกไงก็เลย ขอกำลังเสริมครับขอกำลังเสริมจากเบาปุ๋ย มาซอยกัน กำลังจะมาว่าป้าบ่ไหวดอกสะดอกมันนั่นแล้วสะดอก เพราะว่ามันหก ทีมงานกับท่านนี่มาอยู่เด้อ พี่น้องเพราะว่าอย่างน้อยผมยังสิมาร่วมตัวกัน ลุ้นน้ำกันครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมานครับมื้อนี้กระจุยกระจายซ้ำสองพันนั่นบ่ แต่ว่าสานี่ก็คิดว่าบ่น่าสิพลาดดอกปลาไหลแต่ว่าปลาแนวอื่นก็จักสิซ้ำใดเนาะยังเบิ่งกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องมีหลักไม้ของเราครับพี่น้องมื้อนี้สองร้อยพะนะ
เพิ่นสิถมก็เลยว่าจัดให้เลย
เอาลุ้นกันครับกับสองพันไปสีเด็ดก็กันไปสีเด็ดก็กันร้อยอีกเด้อพี่น้องเด้อ
ไผเป็นไผเนาะ มื้อนี้ขอกำลังใจคือเก่าแล้วเนาะว่าสิหมานบ่หมานรุ่นรุ่นน้ำกันครับแต่ว่าแตะเก่าว่าปลาหลงปลาไหลก็สิฮู้พอได้กินเด้พอได้เลี้ยมอยู่ ปลาเบิ่งว่ามันสิหมาน นั่นบ่ครับนี่
แกสูบน้ำบ่เป็นตาบก เลยเอาอั่น รถไถลงพี่น้อง รถไถมาสูบพญานาคลงเลยจ้ะ สูบใส่แตงเข้าเจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สูบมาแล้วเด้อพี่น้อง
มาลุ้นน้ำกันเด้อสาเท่าใดก่อนแม่มันสินผู้รุ่น
สามร้อย
สามร้อยพี่น้องมานี่มาลุ้นน้ำกันบ่ไกลบ้านดอก อยู่ไกลๆบ้าน
เดี๋ยวเอาผักบุ้งขึ้นซอยปูกันนะยา
ไป
จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องออมสินนิสานหมองหน่อยมาเด้อพี่น้องเอาผักบุ้ง
ผัก ผักบุ้งก็สิง่ายอยู่ดอกเนาะหญ้าว่าบ่คือหญ้าไส้ปานใดติ
บ่บาดบ่
เอ้
อยากคนละอย่าง
อ่า
ปูแล้วอ่ะ
อ่า
คนละแนว
กำลังเอาผักบุ้งขึ้นเด้อพี่น้อง แล้วมันกิน คอยรุ่นทางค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 างไปสุดพูดบอกกำลังปาดไฟกันจ้ะ จ้าแม่น้อยจ้ะ ไปตรวจโควิดเขาก็มาพี่น้อง แม่น้องไอไปตรวจโควิดอยู่ กบกบเต้นขึ้นมาจากสาบักลาเดียวเห็น
บักหลาเห็นมา น้องออกัส
เอฟซีหน่อยได้นั่นเอฟซีหน่อย
น้องออกัสแม่นบ่กะยา
ฮะ
น้องออกัสให้น้องหยังก่อนน้องออกัส
น้องกัดเป็นผู้เห็นกบใหญ่แดนเขาไต่รถพญรุ่น
ผมใหญ่เอาใช่หนี เอาใช่หนีเอาใช่หนี
แดนลัดใจกันได้เอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เอาใช่หนี
เอ้ ย บักลาเฝ้าไว้เด้อ
ลาต่อไว้เด้อครับ
เฝ้าไว้เด้อครับ
อยู่ในนี่นะหมา
นี่นี่ลูกปลา
อืม บักม่วงก็ย่อยย่ำยางอยู่ มาสาปลามื้อนี้กำลังใจหลายผู้เฒ่าเพิ่นมานั่งให้กำลังใจ หลาย
บักลายไปตากแดดมาทางนี้ถ้ามาลัดกบทางนี้
อ่า อ่า เอา
ว่าหันกบเหมือนนี่เตา
เตาขึ้นมาน้ำเทิงกบเทิงเตาบักลาบักลาอย่าจะจับ
ลา ลาอยากเลี้ยงเต่านะหมา
โอ
อย่าอยาก้เลี้ยงอยู่
ยอยากเลี้ยงเต่าไปหาผักบุ้งมาให้มัน
อยากเลี้ยงเต่า
แต่ว่าบักลาอย่าจะจะเอาเขาไปปากมันเด้อมือหน่อยหน่อย
กินผักบุ้ง
เอ
นี่หยังบ่ล่ะ
้ ย
แม่งเจาะ
ตาหน่อยๆนะหมา
อืม
เฮ้ยตาหน่อยๆปากหน่อยๆยัด
เอาผักบุ้งให้มันกินได้อลูก
เอาว่างไปคุณ
พี่น้อง สกอตมาจอบเอาปลา ก็ได้ปลาหลายโตแล้วขึ้นไป สกอตมาจับปลาก้อนละเด้อ เอา
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่อีสานบ้านโนนน้อยจ้ะของก็มาพี่น้อง
อืม
ถ้าไปงานนั่นประชิมน้องไผ่อยู่ ขอบ
ก็เลย
วันนี้แม่น้องไผ่ขอขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะที่เขาไปติดตามติดชมเบ้าแอร์ลูกน้ำโขงจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
กำลังใจครับพี่น้องนี่ เอาลุ้นน้ำกันครับ เอฟ ซี สุหมองสุวรรณสองร้อยสองร้อยสี่ซ้ำสองพันปะ เออ อัน เมียไข่ ลูกไส้ถามว่าอีเมียกินข้าวแซ่บบ่ปะนะ บ่ปานใดเตี่ย อืมเออแล้วแต่มื้อใดนี่มีเนื้อกินก็แซ่บอยู่ลาวะนั่น
บันไดแต่ว่าหมดมือละสองจานสามจาน
เตี่ย เออ แม่ของเบาสมชาแนลครับหลานพญรุ่นนั่นละสมชาแนลก็เขาไปเบิ่งเพิ่นเรียนนั่นแน่นี่แน่ดอกเพิ่นก็บ่ใครได้ลงคลิปดอกครับ โดนๆจังสิลงทีนึงสูงดีสูงไล่ดอกเพิ่นนั่นหลานก็ได้ ก็จังเขาไปเบิ่งติดตาม เบาสมชาแนล เอาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้หมานบ่หมาน พ้อกันพุ่นละกลางหนองกลางตมพุ่นละมื้อนี้
พี่น้อง ตัวใหญ่ก็สานั่นอีกตัวนี่
ปลาสลิด ปลาสลิด ร้านนี้ก็มีปลาสลิดหลายเด้อจ้ะ พุ่น พุ่นพุ่นยกขาบ้าปุ้ยนั่นยกขาบ้าปุ้ยนั่นไอ้เจ็ด
นี่จะตัวอ้วน
นั่นเห็นบ่
จะดึงขาออกได้ขาตั้ง
โอ้ยตัวใหญ่คือกันพี่น้อง แม่หมอ
แม่หมอ
อันนี้แม่หมอเต็มยศ ฮะ บักคอใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป
นี่
ไปไอ้เจ็ดพุ่นพุ่นพุ่นไปแล้ว พี่น้องเอ้ย อืม อืม เลิกบ่
เฮ้ย แก่แล้วปัตตานี
ฮะ
ฮะ ยัง
รับเพียงแน่ลุงนุ่น
เอาดักเกียงได้บ่ทันได้นั่น
ปลาไม่ต้องแม่ใหญ่ๆปลา
มันขันกัน
ปลาสลิดมาเด้อจากกูแม่น
ใหญ่คัก
มาจับปลาน้ำกันเด้อ
นี่มีแต่ปลาได้บวกของไงได้นี่
แม่น
เออเออ
ก็น่ะบวกของไงได้นี่
บวกปลาตีแม่วสิน
ปลาเขาใหญ่อยู่ที่ใดแม่
ไม่นี่ละเนี่ย
อ๋อ นี่นี่มันมันสิ
เว้ยปลาไหล
ลง นี่นั่นเห็นบ่
เนี่ย
ปลาไหลแท้บ่ล่ะ
จับปังกันแม่วสิน
เว้ยงู
ว้าว พี่น้อง
หนีเด้อหนีไกลๆยาแน่ ไปทางหุ่น
ปลาไหลพะนะ
ไปทางหุ่น
งูแม่
กองเกี้ยหุ่น ดึกไปทักหุ่นไปเลยได้แม่วสิน
ไปไกล
พี่น้องมาจับปลาน้ำกันเด้อจ้ะ
ๆมาแม่ไล่
ต้องมาจับน้ำแน่
มา มาเพื่อนเพื่อนเห็นมา
แม่ไข่ลงมาเด้อแม่ไข่
จำได้จำที่หลาย
คันละดูดขึ้นอีกบ้างเอาเลย
มาแม่ มาแม่
มันไหลอยู่ดิ คัน
พี่น้องปลาคอใหญ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาเอา เอา ท่านบ่ล่ะ
บ่บ่ท่าน
นั่นบ่ท่านซ้ำ หืม
ใกล้นี่นี่
พี่น้องปลาสลิด
ไปไปไป
ปลาสลิดมีแต่แม่ใหญ่เพียเอาปลาสลิดขึ้นไปใส่น้ำไว้ก่อน มันสิตายเงี้ย
ไปใส่กระมังเฮาพุ่นล่ะ
นี่ลงในประตูน่ะเออน่ะ
นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วนะไปพ่อใหญ่เห็นไป
มา โอ้ปลาดุกเด้น่ะดุกเด้น่ะดุกดุกดุก
ลูกเอาแม่ประตู
ไปที่นี่
นั่นนั่นดุกดุก
ไป
เออปลาดุกไง
โอ้ปุ่นประตูเอาแล้วแล้วแน่โอ้โห
บ่ได้จ้ะ มามานี่
เขียนไม่ปลาที่บ่ขี่ได้งอแม่ผู้ใด แม่หมอ
แม่หมอ มันก็ต้องจังซั่นเนาะ
เอาหลายจะสาน้ำขึ้นมาข้าง
เอาเอาขี้ต้มเนี่ยนี่เอาขี้ต้มขึ้นให้
หืม เบิ่งทางนี้พี่น้อง
คัน
คันสา
คัน
หันซะ
คันจ้าเอา
งาน
อืม
เอา
เอา เอา
อืม
เอา
เอา
จมตมมา
เอา
เอา
ของใดแน่เด้อ
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่
หนามันออกหลอกอีกแล้ว
ปลาคอได้หลายตัวไปใส่เหรอ
น้องพุ่น มันสิอยู่ในนี้ละ
อยู่นี่ละ
เพิ่นว่า
บอกกันนะมันขาดไปเสี่ยงไว้แล้วคุณ
โอ้สกอตอ่ะ
สกอตสกอต
สกอตแต่ปลาหลายตัวแล้วเด้พี่น้องเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็เอาขึ้นไปเพิ่นก็คาบขึ้นไปไว้พุ่น
หาหาลังเทียได้มากะทินนะลงมันว่ามันป่า
อืม อ๋อ
มันว่ามันคุบได้
เพิ่นได้เขียนหลายตัวแล้ว
มันเอาไปแต่ต้มส้มยามมันมีแล้วกิน
เอา
มันก็เก่งอยู่เด้ติ
เอาไปกักตุนไว้ใส่บู
ไปรุ่นปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ไปรุ่นนี่นี่
เด้
บ่แม่นเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ให้แม่เพิ่นละติ
นี่นี่นั่นนั่นขึ้นไปแล้วไปรุ่นนี่นี่ปลาคอใหญ่นี่
อืม
เฮ้ยล่ะ
เนี่ยมาอีกแล้ว
ปูนนั่นนั่นนั่นปลาคอใหญ่เอา
ขึ้นไปไปทางใด
มาอีกแล้ว
สกอต
เอาคือคือว่าสาคือว่าขันสา
นั่นนั่นพุ่นพุ่นอ๋อนั่นนั่นนั่นไปแล้วไป
ปลาคอใหญ่ไปแล้ว
สิได้
แล้ว เออ
มามึง
ไหนบ่
เอาได้แล้วดุกใจ
ได้แล้ว
เออปลาคอได้แล้วพี่น้องใส่
ดุกใหญ่ได้แล้ว
เอาหนูตัว
โอ้
ปลาสีสิ
ได้แล้วได้แล้วก็บ่เห็นหรอกพี่น้อง
เก็บไปเก็บเก็บเก็บปลาสลิดกัน
เอาช่วย
ปลาสลิดหลายคัก
มาจุลิพอนมาปูเห็ด
สกอตลงมาแม่สกอต เพิ่นเอาไปใส่ตู้เย็นมาให้แม่หลายเที่ยแล้วสิได้บ่
คู่แม่นเบิ่งเด้อตัวใหญ่อยู่เด้อคู่แม่น
โอ้ยยกขาข่อย
ปลาคู่แม่นเบิ่ง
เพิ่นได้ปลาบ่ได้เพิ่นก็คาบขึ้นไป
เห็นได้แต่ว่ามันไปดังไฟถ่าน
ผู้เมียเพิ่น
อ่า
แม่เพิ่น ที่แท้เพิ่นได้หลายแล้ว
ผมพูดมาเรื่อยเด้เพิ่นเก่งเด้แล้วเนาะ
อ๋อ อืม
เอาเหนียว
พี่น้อง
เอาปลาคอเห็นสามที่ตัวได้เรียนไปเรียนมาอยู่นี่
มันหมดผม
อือปลาสลิด
เอามีตัว
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
มากูมูเสียบในเนี่ยเราเว้ย
<laughs>
ปลาจะไม่ขี่ได้ไงเลย
ปานคู่โลด
ของแกดีเด้
ปานคู่มาเจ็บปลาโลดมาติ
อืม
อืม
แม่หมอเป็นสั่นล่ะ
ธรรมดา
เจ้าล่ะเอามีตัว
ลูกเพิ่นเป็นหมอ
พี่พี่พี่ทางหลังทางทางหลัง
ต้องตามใจบ่าวปุ้ย
อืม
คู่ข้าวะเสีย
ลูก
อืม
แม่น มันมีลูกเป็นหมอเพิ่นก็ต้องแต่ง
อืม
ปาด
ตัวดีจักหน่อย
ดู
<laughs>
ถ้าตัวแล้วก็ยอมที่ผม
อืม
เอาเบิ่งให้เล่าเนี่ย
เบิ่งให้เล่าเนี่ยคนอ่ะ
เล่าแหวกออก
ปลา
ยอมยอมบ่ได้เด้สีผมมันสารเคมี
พี่น้องโอ้ยแม่นบ่ล่ะบ่ยอมดำติพี่น้อง
บู
ว่ามันว่าราคานี้สีชมพูครั้งนี้เขียว
<laughs> เอ้ยปลาเจ้าแม่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย แม่ปลาสลิด
โอ้บกน้อยกันนี่สิเก็บสนุก
หือ
สนุกสนาน
เอาจักหน่อยก่อนพี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ยมาเจ็บปลาน้ำกัน หมานปลาสลิดคักมื้อนี่
หมานหมานพี่น้อง
ถ้าตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืมสาคู่แม่น พี่น้อง
มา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 จับปลาเลี้ยงตม
อืม
อันนี้ครูแม่นมาว่าท่านฮอด
เอาตมบ่ปานไหนเด้เนาะ ตมพอดีอยู่ซ้ำนี่
สมพอดี
เย้ยพี่น้องตัวใหญ่คักเนาะ
ปลาแม่สิน
ไปยังล่ะ
ปลาสลิด
ฮะ
ปลาฟ้ามือ ปลาไหลสิไหล
เอา
พอปลามือพุ่นแล้ว
บ่ล่ะฮะ ปลาไหลก็สิไหล
อะไรสิพอดีเลี่ยมอยู่ละอยู่มั่ง
เป็นหลายอยู่ดอก
สองสามโลอยู่ละ
ปลาดุกตัวนั้นมาท่านใดอยู่ติ
ได้แล้วปลาดุก
อยู่ในกระสัง
เอาเอามาใส่กระสังตัวจิต
หืม
เอามาใส่กระสัง
ผู้แค่อะไรกัน
ไม่ยังโอ้
ไปแล้วเอาเนี่ย
โอ้ นี่นี่ประตูประตู
เอาแน่นั่น
นั่นนั่นประตูรัดรัดโอ้ยมันแล่นมาหา
ได้แล้วแล้วโอ้ย
ได้แล้ว
เป็นเด็กให้ในตู้ได้
แล่นมาหาถึงทีเลยพี่น้อง
นี่เดี๋ยวปลาสลิดสิก้นจังสิเอาขึ้นไปใส่กระมังไว้
อืม นี่นี่
นี่ปลาคอสิออก
โอ้ยเรียนไม่เหรอ
หืม
นะ
ไหนล่ะ
อ่ะเดี๋ยวปลาสลิดกันยาสิเอาขึ้นไปใส่กระมังไว้
แต่เรียนมันนี่ผู้เห็นสิ
นี่เพื่อ โอ้ยงุ้มลงไป
อะไรเนาะ
มันหลายอยู่เด้ปลาสลิดนี่
มันอยู่ในตมนี่แหละ
ไม่จมแล้ว
คุยว่าเขาขึ้นไปสูงเลย
มันยังมาปุ้ยได้ปลาไหลแล้วติ
อะไร
อ๋อ ได้ปลาไหลแล้วพี่น้อง
คือเย็นแต่ที่นี่
อืม
มาเด้อลูกจำแจมมาหาปลานะแม่เด้อ
นะกูมาใส่
จำแจม
ลูกจอมเจียม
เอา
มาเด้อจ้ะมาหาปลาน้ำกันเด้อ
งาน อ่า น้องบัวมุ่นนั่นละขอบคุณหลายๆทุกหมองทุกบอน
อืม อืม
เพื่อให้มันหยังปลาไหลหันไปซื้อหัน
ไม่ยัง ฮะ
เอา
โอ้ยนั่นนี่เจ๊เขาเขาแล้วเขาแล้ว
นะ โดดเขา ปลาไหลปลาคักยาเด้อ
แม่แม่มาสินปลาไหล
คู่เอกบาทมัน
อืม
ปลาไหลก็ทางงาข้าม
นี่
อืมอ่าเต็มกระสังแล้ว
ปลาดุกใหญ่กิน
ปลาดุกทั้งปลาสลิด
ดุกใหญ่ พุ่นน่ะให้พี่น้องเบิ่งแหน่ปลาดุกใหญ่
ไม่ยัง
ผมก็ไม่พอดีครับ
ตัวหนึ่ง
แข้งนะ
อืม
ลาบได้กินหมดครอบครัว
ให้กินน้ำไม่เด้อ
อยู่ที่บ้าน
อย่าครอบครัวเพิ่นผู้เดียวได้อติ
โอ้ยอยู่ได้เดียว
บ่บ่ไม่ได้ขอบคุณให้กินน้ำนี้ด้วยเจ๊
ครอบครัวนี่ ครอบครัวเดียวกันพี่น้องครอบครัวอิสานบ้านดงน้อยจ้า นี่แม่นว่าแม่นจริง
บ่เห็น
โอ้ย
ยาสูบแบบปลาไหล
แม่นบ่
ไหลยา
ครอบครัวใหญ่เด้อพี่น้องครอบครัวอิสานบ้านดงน้อยนี่
ไม่หยังโอ้ยนั่น
ไม่ยังเป็นดัวได้
ไม่ยังแม่มันสิน
คือตาลายไปนี่ละ
ปลาไหลติ
บ่ปลาคอปลา
สควอตแล้วไหมมันเต็มตู้เย็นแล้ว
สกอตลงมา
เอาไปเสียงสิ
พี่น้องเพิ่นได้หลายโตแล้วเพิ่น
เอาแล้วมาเกินหนูมาเงิน
บ่ลงน้ำหมู่
มาไหมสควอต
หนูมาอีหลี
เพิ่นได้ไปใส่ตู้เย็นไปถามแม่หลายโตแล้ว
ตะกอนลงมา ตะกอนนี่แม่นี่แม่นี่แม่
เต็มตู้เย็นแล้วแม่
<laughs> แม่เพิ่นว่าปากลูกก็ไปให้หลายแล้วเพิ่นว่า
ปลายังผู้รวยหลายนี่แม่
<laughs>
ไล่เกียดเก่ง
ปลาหยังล่ะแม่ว่ากิน
นะ ปลาหยังผู้งามมันรวยหลายเลยแม่
มันไปยังคืนนี่ใบใบสั้นนั่นน่ะตัวนี้
ปลาเค็งเอากินนะ
ฮะ
หัวเขา
ได้ล่ะ
ปลาคอไปไหนหนอฮะ
ปลาคอ
อืม
เอาได้อยู่ดิ
วัวขึ้นไป
เจอตัว
สองบ่เด้
สองตัวแล้ว
นี่เดี๋ยวตัวนึง
โอ้นั่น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 เอาเอาเอา
เสียด
เอา
เออ
เอา นั่นพี่นี่ว้า
ไปแล้วเอา
พี่น้อง
ปลาคอ
เสียมาอย่างไร
ปคอแลน
แมวปลา
ต้องเสีย
ต่ำ
มันเรียนตำยา
เนี่ย จำข้างใดล่ะ
โอ้ยเป็นยังไงพี่น้องนั่นน่ะเห็นบ่
โอเคปลาคอเรียนต่ำ
โอ้
นี่ก็ปลาคอคือกัน
มันเรียนตำเนาะ
โอ้
ประตูล็อก
พี่น้อง
ใส่
มีมือเนาะเออ
ที่คุ้มค่าไปตีสองร้อยไปรุ่น
อืมจังหวะอยู่นั่นแหละ
คุ้มค่าตัว
ผมได้ปลาคอสองตัว
คุ้มค่าเรา
อืม
คุ้มเราก็บ่ขึ้นได้ว่าปุ๋ยเอาให้หมดก่อน
อืมพอพอดีผม
มันเป็นสิถม ต้องเอาให้หมดให้คุ้มก่อน
รู้สึกแล้ว
เอาตัวละซ้ำ
ปลาไหลไปเรือ
แขนขึ้นมาปุ้ยยังก่อนลุงเถิด
ขึ้นเลยเด้อ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ปลาไหลบ่มาตั้งหอดรอบหาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดหอดคิ้วปลาไหล เนี่ยเห็นว่าข่อยงุ่มได้ปลากระป๋อง
เด็กปลากระป๋อง
โอ้ นี่ปล่อยหอดปลากระป๋อง
สานี่มีหอดปลากระป๋อง เอา
อยู่ว่าเปียงเงียบไปไหนที่เนาะ
พี่น้อง
ผมจะ
ต้มตะเยบวกนั่นล่ะ
ทึ่งลมเหนียวเป็นบวกอยู่นี่ละ
แม่น
คงสี
เป็นมานี่ก็บ่มีต้มปานใดดอกพี่น้อง
คุณนั่น เอามาขอเอา
ได้หยังแม่วสิน
ปลาไหลหน่อยไปปล่อยตา
หืม
อ๋อ
ปลาล่าสิผมอยู่แล้วไหม
ปลาไหลเอาใส่คุโอ้ เอาใส่คุ
อืม
ลงปลาไหลพี่น้อง
โอ้ย
บู
ฮะ
เอ๊ะล่ะ
ไว้ล่ะ
เอา
อ๋อ
เห็นบ่ล่ะ
นั่นนั่นนั่น
ตัวตัวได้สวย
นี่ไหมปลาไหลตัวนี้
แม่นบ่
เอ้ย
เอาไม้มาปักเสียบไว้
ปักไว้ ไม่ลงมาแล้วนี่
ไม่สนองไม่ตู้
ไม่สุดเนาะ
<laughs> เป็นห้อยขาหยาติปะนี่ ปลาไหลก็เป็นตะมี่อยู่พี่น้อง
แก้นขนมตัวนี้
เพื่อน เอาไหน ก็น้อยค่อยออก
เอากินปวดบ่ได้ได้หรอ
มันไม่ดี
ดึงกระป๋องนี้
เอา พี่น้อง ขึ้นมาโน่นคือบ่มีเนาะบัดนี้แม่นสิ
มันเป็นทอนหลังไม่คุณจะ
มันลงไปหมดละติ
มันห่อนเรื่อง
คือแม่นบักสกอตเอาไปหมดละติให้น่ะ
ไหนวะเนี่ย
เป็นไง
เอา
สกอตเลยลงมาก่อนหมู่วันเพิ่นได้หลายกว่าหมู่ละติ
บ่แม่น เฮ้ย ขาบ่
แม่นอยู่
เป็นน้อง
เพิ่น
สกอตเอาไปเสี่ยงหมด
ยาตู้
เพิ่น
แล้ว
ลงมาแล้วก็ขึ้นไปเทิง
เอาไปใส่ตู้เย็นเพิ่นได้ได้ คาบได้บ่ได้เพิ่นขึ้นตั้งเฮียนขึ้นไปพุ่นเข้าในบ้าน
เอาแม่เอาเอาแม่ติ
ลิดลิดลิด ได้แล้วก็มาใหม่ได้แล้วก็ลิดลิดมาเอา
โอ้ย เย็นหมดสกอตบ่มา
ก็พ่อละแม่มันเรียนมาถามว่าลูกคุณแกน้ำแม่บ่บอก
เลยใส่ตู้เย็นไว้ให้แม่โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมายังมาหูจักความ
แกไปใส่ว่า
มันลมเหรอ
เนี่ยกินมาแล้ว
มันมาจับได้แล้วมันก็คาบไป
เป็นจะมีปลาไหลเนาะ
นี่แม่เขาลมไม่ฟัง รู้เป็นอะไร
โอ้ปลาไหลติ
ส่วนน้องยาตู้อี
มันต้องค่อยบ่ปุ๋ยบ่มื้อนี่
<laughs> ญาตู่บ่ทันมาทางนี้จักเที่ยดอก
ท่านไหนมาฮอด
อ๋อ
กูจบเบิ่ง
ส่วนน้อง
ญาตู่บ่ทันมาทางนี้จักเที่ย
แม่นบ่
เป็นลมๆแล้วเหรอ ไม่ใช่คนน้อยหรือ
โอ้ยสิน้องนี่คือเลิกแท้
ขึ้นงานล่ะ
ตกบวกเนาะ
เอา ใส่เกือบลงน้ำในอยู่ดีแท้
เงินห้อยบักสะกอตอยู่
<laughs> สกอต
ว่าติดจมติ
เพิ่นไปใส่บูเพิ่นได้หลายแล้วเพิ่น
ดูกองอีกวะ
นอนแล้ว
เพิ่น เพิ่นหาปลาล่า
เพิ่นหาปลาล่าเพิ่นไปนอนแล้วเพิ่น
เห็นปลาปลาสลิดตัวหนึ่งดิไม่ซื้อ
ได้
นั่นนั่น
ใส่ล่ะ
หัวแล้วยังได้มาหาปลาเสยก็เป็นหมาไหมวะ
นั่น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 ละกลมลงกลมลงกลมลงขา
ยังล่ะ
ขาซ้ายขาขวา
พี่ยายคอยก้มไปใส่ไอ้ปุ๋ย
เหยียบแล้วนะ
ก้มลงก้มลงอยู่
ยังบ่
ใส่ เห็นก็ว่ายังมาเด้
อืม
ยังมาดู
ผมว่าบ่เสีย
ยังมาเบิ่งดูอยู่หม้องใด
ไหนมาเบิ่งดูมองไหน
อืม
ยังง่ายๆได้บ่ยังง่ายเลย
ตาไล่คนตาไล่
ตัวข่อยเด้นี่ แก่แค้นข่อยข่อยเฮ็ดปลาไหลแล้วหลุด
อืม
โอ้
ของเทีย
โอ้ ยังมาปุ๋ยโอ
ว่าตัว้
นี่ติบอนไปบอนมาบ่หันบอนตัวนี้ติบอกแม่มาสินเอาบ่หัน
อ๋อ
นี่ละ
อืม
โอ้แม่มาสินเอาตัวน่ะ
บักสกอตเอาเข้าตู้เย็นบ่ได้กับตัวนี้
ขาบบ่ไหวตัวใหญ่
อืม
ตัวใดพอขาบได้มันก็เอาไป
นี่คืออะไรเกิดที่
เนาะ
หลายเติบอยู่เด้
หลายเติบอยู่มันอยู่บวกเดียว
ปลาสลิดมีแต่ตัวใหญ่
มันคือปลาไหลแล้วนะ
ปลา ปลาคอใหญ่กับสามสี่ตัวแล้ว
ครับ ปลาสลิดก็หลายอยู่พี่น้อง
ที่ตอนนี้หาตัวนี้
ปลาพุ่นแหม่เพิ่นก็มาให้กำลังใจเฮานางสาบดาบเลยเด้
ฮะ กองเชียร์พี่น้องกองเชียร์มื้อนี้
เที่ย
กองเชียร์มื้อนี้หลาย
แม่นบ่คือเพิ่นคืนยากนำหนีธกสที่ข้างกายใหม่แล้วพุ่น
มันคือเขาไม่ได้หนีสิที่จะเป็นตำรวจเนาะ
เดี๋ยว ก็กอดหูจักเอาเอง
มันเนาะพอพญานาค
ไม่ยังเลย
มายังล่ะลุงเงิน
ไม่ยังหรอ
มายังปลาไหลให้ยังนั่น
ก็พญานาคเพิ่นเพิ่นลงขวมัน
นี่บักอัน
อืมอืม
งู
โอ้ย
งู สังทอง
พี่น้อง
สังทองสังทอง
ท้องเพิ่นว่าพี่น้อง เฮ้ยไม่ยัง
เอา เอา
โอ้ย โอ้ยก็ตื่น
เอาขึ้นเนี่ยบ้าปุ้ย สังทองขึ้นเนี่ย จะได้อื่นว่าสังทองเนาะ
บ้านเพิ่นสิเอิ้นจังสั่นติ
เอื้อนซื้อแปลกกันกับเฮาเนาะ
บ้านนครพนมเด้อพี่น้องเอาเพิ่นเอิ้นงูสังทอง
เพิ่นเอิ้นงูสังทอง
แต่ว่าเฮาก็เอิ้นงูป่า
มันหากินปลา
มันกินปลาเฮาก็เลยเอิ้นงูป่าเด้อพี่น้องแต่ว่าทางนคร
เอาหัวปลาคอใหญ่เอา
อิหยัง
อืม
ปีตีบี
มันมันสิหมดละติฮะ หมดบ่
ถึงแล้วสาธารณะในสมัยที่ว่าบุญเลยดิ
แม่นอยู่ หลายเติบอยู่
สาธารณะกลุ่มพวกนั่งให้พอกันยุ่งสนุก
แต่นาคุมก็ยังบ่ได้อยู่เนาะนี่นะโน่นได้ส่ำนี้ก็ดีคักแล้วพี่น้อง
หน้าคุมเบินขึ้นกับบ่ได้
อืม <laughs>
แม่น้องไฟจนบ่กล้าลงบวก
หวานอยู่กลางทงก็คักแล้วเนาะมื้อนั้น
โอ้ยจนว่าเก็บขามีมือไหน ใจนวดขา
โอ้พี่น้อง
เอา เย่
ปาดมันอยู่โน่นตัวนี่
เอามันอยู่โน่นนี่แหละเนาะ
เอาเบาให้จับ
พี่นะ
เอา
อืมให้จับให้จับโซ่พวกเนี้ย
โอ้ย ไอ้บ้าเป้าบ้าปุ๋ยจับก็บ่อยู่
เอา
ไม่สั่นเลย
เอา
เอา
เก่งเทละเพิ่นนี่ไหม
เอา
เอามาพี่อีก
เอาไหมเบา
เอาอย่ามันลงมาเด้อ
ไปกวาดไปใส่มาเอาแม่
<laughs> เอา
นี่ละฐาลัดอยู่
พี่น้อง
เอามันเป็นจังไดปลาตัวนี้
กองเชียร์กำลังใจมาให้กำลังใจหลายพี่น้องนี่
พี่นะ
อืม
พี่มันก็ใจจริง
เป็นเบอร์
โอ้ยกำลังใจหลายมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้
เพิ่นให้ผู้ละใจอยู่ปู
เพิ่นให้ผู้ละดวงอยู่
เนี่ย
เพิ่นมา
ติ
โอ้
โอ้ย
กำลังใจอยู่ได้บ่ได้ก็
ขอบคุณหลายๆเด้อ บ้านผู้หนึ่งเพิ่นให้แปะยี่สิบพุ่นแม่ยา
หาไหม
โอ้
ป้าอุ้ยปลาไหล
เอาแม่
ใช่หรอ
ขอบคุณหลายๆ
จับแม่
ปุ๋ย
เด้อจ้ะ
ไม่หยัง
ปุ๋ยยาเห็นปลาไหลหัวปลาไหลอยู่หั่น
ก็นี่เดี๋ยวเขาจับ
เด้
เอา
ไปยื่นเดี๋ยว
นี่ไหม
บ่
<laughs>
ตัวใหญ่เติบอยู่หม้องหั่น
ตัวบักใหญ่ เอาวัด
เอาถือไปถ่าย
บ่เดียว
เอาบอกว่าแล้ว
น้อยๆก็ไม่หาเลยที่
ปล่อยมันเลย
กูเดี๋ยวยาไปกูมาให้เดี๋ยว
เดี๋ยว เอาให้ย่าแม่
เอา เอา
ยาไปกูเดี๋ยว
ย่าย่าสิไปเอา
เดี๋ยวไปคุกกัน
ยาไปคูมาให้
เดี๋ยวสิจกเบิ่งจก
จกเบิ่งกันมันสิ
นี่ละนี่ละ
เบิ่งกันน่ะ
ไปก่อน
ไปยังลุงนุ่น โอ้นั่นลุงนุ่นได้อีกแล้วโอ้อย่าเจ็บเอา
เอาวะเอา เอาเอา
โอ้
เอาเดี๋ยวล่ะ
คุณนั่นน่ะข้างหลังเร็ว
ไปบ่ได้
เห็นใบมีแห้ง
นั่นเอ๊ะ
นะ
นี่อยู่แต่ละ
ถ้าอีต้น
เห็นบ่ ไปใส่ละปลาไหล
หัวปลาไหลมันอยู่นู่นนี่ละ
ปลาไหลมาปุ๋ย
เห็นหัวมันนี่ดีเด้ตัวทอน
นั่งเบาเรื่องหัวใจขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
เอาว่าท่านแล้วพี่น้อง
ผู้ให้หัวใจ
ยี่สิบสามสิบดวง
ให้หัวใจรั่วๆ
จ้ะ ผู้ให้หลายๆดวงก็ขอบคุณหลายๆผู้ให้หน่อยดวงก็
ขอบคุณเรา
ขอบคุณคือเก่าล่ะจ้ะผู้บ่ให้ก็ขอบคุณ ขอบคุณที่เบิ่งให้
ขอบคุณขอบคุณ ยายหนึ่งว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอก จังสิให้จังได๋บ่นะล่ะว่า
เบิ่งให้ก็ขอบคุณคือกันจ้ะ
โอ้ย
กดไลค์ก็ดีล่ะ
เบิ่งให้ก็ขอบคุณคือกันจ้ะ
จักมันอยู่ซื่อใดบ่ซั่น
<laughs> หัวใจอ่ะ
ล่ะว่าเออ
ไลค์กดแชร์ให้เอาแม่นหยัง
อืม
โคตรอยู่วางใดบ่นะ
อืม
บักข้าวแห้งโป๊บักข้าว
หาหาหัวใจบ่พอก็
ขวัญน้องปื้มอยู่หม้องใดหั่น
เบิ่งให้
ขวัญ ขวัญไหนก็อยู่ใน
ขวัญเสียแม่พี่น้อง ขวัญตกน้ำพะนะ
ควรน้องปื้มตกน้ำ
ขวัญหลาน
อืม
บ่ขึ้นในเปียง
มันสิเดี๋ยวขาเกี้ยงสิ
หาบ่พอ
เออเดี๋ยวคนเลย
บ่ขึ้นในน้องปื้มเนี่ย อันขวัญปั้นปื้นนี่เด้
มันบ่เห็น
แม่สิน
มันมาเห็น
หายา
นี่ล่ะฮะเตียพ่อขวนเงินขวนทองฮะเตียเทวดาเพิ่นให้
ห่วย
ขวนนั่นเงินกลายเป็นขวนทองเด้เพิ่นว่าหาเด้อหา
คือคืออันยังก่อเท่าเงาะป้ายังก่อน
ข้าวหยังกัน
เป็ดหวดเป็ดไหบ่เหรอ
เออเพิ่นเฮ็ดขวนอันตกน้ำ
เออ
บัดนี้เทวดามางุ้มให้
งมหายากอยู่ดอกเพราะว่ามันตก
เทวดาเอาเทวเอาขวนทองขึ้นมาให้แล้วก็ว่าบ่แม่น
เออ
บัดนี้อัน อันเอาขวนของเราขึ้นมาให้เราจังว่าแม่น
โอ้
พี่น้องอืม
คนท่องเอาคนท่องให้
เอาขวนทองให้เราก็บ่เอา
ยายเหยียบหัวปลาไหล
ไม่ เราบ่เอาเราบ่อยากได้
ระวังบ่มันกดท่วงได้สิ
ยายไข่ก็เราเห็นเห็นอยู่ไสนั่นขวน
สิถือขวนเงินเดี๋ยว
แม่เนี่ยเคยเนี่ยยายไข่เสียวขวนหลานนั่น
เห็นแล้ววะ
อ๋อเห็นละเห็นขวนไป
เอาบกม่วง
อ๋อ
โอ้เสียวขวนหลาน
มันนำหาขวนหลานเด้อพี่น้อง
นี่หยัง
หาเตียเพิ่นให้ขวนเงินขวนทอง
เออ
บ้าปุ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
<laughs> ไปอยู่ไสก็มาอยู่โอ้นั่น
นั่น จับแม่
น้องสั่นแล้วเอิ้นน่ะ
ไว้ปลาไหล
เอา
ไปแล้วพี่น้อง
ย่างกับขวดอยู่แถวนั้นเนาะ
เฮ้ย
แสดงว่ามันตื่นขวัญ
เอามันยังไงนี่
เอามายังลุงรุ่น
อะไรงูเลย
ปลาไหล
โอ้ยปลาไหล
ไปรุ่นไปรุ่นเดี๋ยว
เอาไม่มีตู้ไหม
ปลาไหลปลาไหล
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
อะไรน้อย
เอาปลาคอใหญ่ซอยข่อยแน่
ตัวซ้ำนี่ละ
เจ้าซอยแม่วันศิลป์ในตู้
มันหยังอยู่นี่
มันยังอีก
ลุยลุยขา
ฮะ
รวยไร
มันยัง โอ้ย
เฮ้ยมันยังละแม่เทียน
งู
เอา
ว้า
ว้า
หนีเอาหนี
งู
เอาหนีไปไกลๆ
ว่าแม่น งูงู
เฮ้ย
งูเด้อพี่น้องปลาคอ
ให้แน่แม่มันกินเป็นผู้พอ
ดึกแห้งเลยเด้อเขาบ่นอนเพิ่นกักเลย
โอ้
ซึ่งนอนอยู่ปฏิเท้ายาอย่ามาหยอกข่อย
อย่าอย่าหยอกอย่า
เออยาเท้า
เออนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
พี่อย่าจกนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยอีกแล้ว
เอาอีก
พี่น้อง
นี่อีกแล้วพี่น้อง
แล้ว
แม่พี่น้อง
เอาแม่ละใคร
เว้ย
โอ้ยนี่งู
เอาข่อยจะกำหัว
เอ
ว้าย้
ว่าแม่นหางพี่
ย
นั่นนั่นนั่นละให้
น้อง
เออ
ผู้จังสันละพ่อพี่น้อง
อืม
เออมื่อนี้ใครอยู่แม่มาสินพ่อ
ย่าให้แม่ตู้พ่อเถอะ แม่มันกินละพ่อ
อ๋อ
เอา
ได้ไปประคอ
ไปแล้ว
ได้แล้ว
หนังน้ำตะงูอยู่พี่น้อง
คืนยากเรื่อยๆสูมาตัดผามีตู้ได้ยามปวดเหี่ยว เดี๋ยวจริงเกือบไล่บางคู่คณะอารมณ์เลย
บ่แม่นหยังเด้น้ำ
ปลาหยัง
ตัดคอหน่อย ได้ละ
ได้ล่ะเห็นบ่ ค่อยๆเศร้าค่อยๆเศร้า
นะดาจำนี่ถือว่าอะไรจำนี่ถือว่าสุดยอดแล้วไปเรื่อง
ไม่เห็นสิ
ไปรุ่นจะผมไปขวดเป็นถุง
อ๋อ
มาบ่ปุ๋ย
ไปรุ่นไปขวดเป็นถุง
หมุน
เอาหวิงบ่
อืมไม่ใส่
เอาหวิง
นี่เรื่องสร้างอย่างมีแนงบ่สร้าง
หืมกระสังเป่า
บ่บ่มีหยังดอก
ไปปะ
ที่ปลาไหลหน่อยตัว
เอา
ผลผลงานสรุปผลงานดู
มาบัดนี้มาเบิ่งผลงานพี่น้อง
สาม
ครับ
เท่เบิ่งกันไหนจิต
ตัว
โอ้สาโน่นเก่าซ้ำนี่ละพี่น้องตะกลางทงกับบ่ได้หลายปานนี้
เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
นี่เปิดไว้กันนะ
มันลิ้นนะของเนี่ย
กินออกแล้ว
เดี๋ยวโอ้ลิ้นหลงป้าถูก
อ๋อใส่
เกินคาดเกินคาดเลย
พอกันหลายโตอยู่เด้
เกินขาดตัวสานาโน่นพี่น้องนู่นปลาสลิดปลานั่น กบก็ได้ โอ้หมานอยู่พี่น้อง
พอพอจะโตหนึ่งสองสามสี่
ซ้ำนี่ก็ดีแล้วเนาะ
ฝากพี่ฝากน้องที่เบามามา
เนาะ ฝากพี่ฝากน้องซะบ้าปุ๋ย
จะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับพี่รอบหนึงครับพี่น้องที่พาพี่พาน้องกับมาสาน้ำกันครับสองร้อยสองร้อยกับพี่น้องเนี่ยประมาณคุ้มค่าคุ้มราคาครับ
หมู่
สำหรับคลิปนี้ครับแม่ก็ไม่ถูก
หมู่แม่ตัวมันสามเข้าใจผิด
สอง
เออสองสิโอ้สองพี่น้องสองเด้อจ้ะ
สอง
นั่นอย่างนี้คักไปพี่น้องเลย อ่ะ
บ่ทันได้ถามกัน
<laughs> ถามกัน
ผู้มาซื้อมาผู้หนึ่งผู้มาสาอีกผู้หนึ่งพี่น้องเลยมันเลยลงโซนกัน
เข้าใจไปเอง
เนี่ยบื้อ
หมานอยู่ดอกจ้าสองร้อย
อ่ะ เอาบ่ได้ปิดคลิปอีกดอกไปเพราะว่า
<laughs> ไม่ได้เบาดอกเอาเบา
อาสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขใจเก็บใจขายยาจนพี่น้องร่ำรวยสู้คุณทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ขอในเด้อหัวใจขันบ่ขอก็ขอเจียวผู้ละดวงกับพ่อพี่น้อง
เอาตาข่อย
<laughs> ก็เจียวพุ่นละดวงติบ้าปุ๋ย
แต่ว่าสงสัยอยาก
วัยรุ่นต้อน
ขอกล่องทำมาหากิน
นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งก็ว่าเอา
ปลาไหลน้ำกันเด้อพี่น้องวัยรุ่น
ไอ้
ก็ว่าแหงงมงู
ปลาไหลน้ำกันเด้อจ้า
โอ้ยมันขึ้นไปน้ำมันนั่น
เอาไป
นี่ไหม
อืมตายแล้วนี่เนี่ย
เฮ้ย
นี่มันบักสะกอตเอาเกินมาเสียงไว้
พี่น้อง
จะว่าแหงงมงอ
<laughs> เอาไปมันจ้า
ไปไปเอาขึ้นไปของผม